In 2016, Venezuela has a surge power shortage. This is because water is used to generate 70% of the total electricity generation.
When there is a drought, it can't produce enough electricity to meet the demand for electricity in the country.
อมยิ้มเธอกำลังดูอะไรอยู่หรอ
เนี่ยเรากำลังดูข่าวประเทศเวเนซุเอลากำลังประสบปัญหาขาดไฟฟ้าใช้เธอคิดว่าที่ประเทศไทยอ่ะจะเกิดปัญหานี้ด้วยหรือเปล่า
อืม ฉันว่าในอนาคตก็ไม่แน่หรอกนะ
แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีอ่ะ
เธอไม่ต้องห่วงไปหรอก เดี๋ยวเนี้ยเราอ่ะมีหลักสูตรสเต็มกำลังสอง เรื่องถ้าพรุ่งนี้ไม่มีไฟฟ้า บูรณาการกับแปดสาระการเรียนรู้
ฮะแปดสาระการเรียนรู้เลยเหรอ
ใช่ มีสาระการงานอาชีพ ศิลปะ สุขศึกษา ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา คณิตศาสตร์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
อ๋อ
ในรายวิชาสุขศึกษาพูดถึงผลการใช้ดีต่อสุขภาพอย่างไร ศิลปะ สื่อประกอบภาพสวยงาม การงานอาชีพ การจัดบ้านให้ประหยัดพลังงาน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ข้อดีข้อเสียของการใช้เชื้อเพลิงและพลังงานทดแทน
ภาษาไทย วิเคราะห์บทความเกี่ยวกับการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างยั่งยืน ภาษาอังกฤษ อ่านซับไตเติลในบทความ สังคมศึกษา กฎหมายเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าในอนาคต และคณิตศาสตร์ คำนวณการใช้ไฟฟ้าในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรในต่อไป
ต่อไปนี้เป็นตารางประเภทเชื้อเพลิงที่สะสมได้ในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2564 ก๊าซธรรมชาติ จำนวน 16,804.57 ล้านกิโลวัตต์ หรือร้อยละ 59.13 ถ่านหินรวมลิกไนต์ จำนวน 6,765.11 ล้านกิโลวัตต์ หรือร้อยละ 23.81 พลังงานหมุนเวียน พลังน้ำ และอื่น ๆ จำนวน 4,755.04 หรือร้อยละ 16.73 น้ำมันเตา จำนวน 5.90 ล้านกิโลวัตต์ หรือร้อยละ 0.02 น้ำมันดีเซล จำนวน 19.07 ล้านกิโลวัตต์ หรือร้อยละ 0.07 และอื่น ๆ จาก สปป.ลาว มาเลเซีย ลำตะคอง ชลภาวัฒนา จำนวน 69.29 ล้านกิโลวัตต์ หรือร้อยละ 0.24 รวมทั้งหมดเป็น 28,418.98 ล้านกิโลวัตต์
จากกราฟคือกราฟข้อมูลแสดงการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของประเทศไทย ระหว่างปีพุทธศักราช 2550 ถึง 2559 ซึ่งสามารถสังเกตได้ว่าการใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ และกราฟถัดไปคือกราฟความต้องการพลังงานไฟฟ้าสูงสุด บางช่วงของประเทศไทยนั้นสูงชันขึ้น และบางช่วงมีกราฟที่สูงชันลง
นี่คือสถานการณ์จำลอง หากใช้ไฟอย่างไม่ประหยัด
เฮ้ยยมมาขอเล่นเกมนี้
มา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 
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
มากับเขาดิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
และนี่คือตัวอย่างการใช้ไฟฟ้าอย่างไม่ยั่งยืน หากพวกเราไม่ช่วยกันประหยัดไฟฟ้าก็อาจจะทำให้เป็นดังเหตุการณ์นี้ได้
แล้วมีวิธีไหนบ้างล่ะที่จะช่วยประหยัดไฟฟ้า
ก็ง่ายๆเลยนะ คือเราต้องช่วยกันถอดปลั๊กเมื่อเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าแล้ว หรืออาจจะช่วยกันปิดไฟเมื่อไม่ได้ใช้ ซึ่งอาจจะทำให้เราประหยัดพลังงานไฟฟ้าเยอะเลยล่ะแจ๊ด
ว้าว สุดยอดไปเลย
ว้าว วิธีประหยัดพลังงานไฟฟ้าทำได้ง่ายจังเลยเนาะ
งั้นเรามาเริ่มกันตั้งแต่วันนี้เลยไหมล่ะ
โอเค